สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพี่ลูกปลาบ้านสวนผักถุงดำค่ะ พาทำเมนูง่ายๆนะคะ แกงกะทิหอยขมค่ะ วันนี้แกงแบบจืดแบบรสชาติจืดนะคะ ไม่ใช่แกงให้มีรสชาติของเผ็ดร้อนนะคะ เรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งน้ำกะทิให้เดือดนะคะ แล้วเมื่อเดือด แล้ว เราก็ใส่กะปิกับหอมลงไปนะคะ หอมนี้เราทุบให้พอแหลกๆหยาบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ผสมกับกะทิแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือด น้ำกะทิเดือดนะคะ อันนี้คือหอยขมที่เราลวกแล้วนะคะ หอยขมเราก็ต้องนำไปลวกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้หอยขมมันไม่ค่อยสะอาดนะคะ เราก็ลวกให้สุกเลยนะคะ แล้วก็นำมาปรุงอาหารได้เลยค่ะ แล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ อันนี้คือเกลือนะคะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน กับหอยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สักพักนะคะ เปิดแก๊สนิดนึงจะได้สุกเร็วๆค่ะ เพราะหอยมันสุกอยู่แล้วนะคะ เราแค่รอให้เครื่องปรุงของเราเข้าซึมเข้าไปในหอยนะคะ พอเริ่มเดือดเราก็เปิดดูกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูบ้านๆนะคะ เป็นเมนูบ้านๆของทางภาคใต้ที่เขาแกงกินกันนะคะ เอ่อมันเป็นหอยขมแต่มันเป็นอาหาร แบบเด็กเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ เมนูนี้ อันนี้ก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ มันจะออกแบบเค็มนิดนึง มันๆค่ะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องบ้านพี่ลูกปลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ